สวัสดียามเช้าๆนะคะ ท่านผู้ชมพบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 14 มิถุนายน พศ 2565 นะคะ ซึ่งจะตรงกับวันพระใหญ่นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ เลขลับหลุดมาจากเซียนอ่อยอีสานเหนือนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆนะคะ เซียนให้ 02 ล่างนะคะ ท่านผู้ชมตัวเลขก็เข้าตรงๆนะคะสำหรับเลขลับหลุดมานะคะ ก็แม่นมากนะคะแอดเชื่อว่า FC หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่รอคอย เลขลับหลุดมาจากเซียนอ่อยนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อวานก็ได้คุยกับเซียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าวันนี้พร้อมที่จะนำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับเซียนนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาเซียนนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับละออง
ค่ะ ค่ะแอดละอองเองนะคะพี่
ครับ
ค่ะ ก็พอดี FC เขารอคอยตัวเลขจากพี่เยอะมากค่ะ ได้หรือยังเนาะเลขลับหลุดมาพี่งวดที่ผ่านมาค่ะ ที่เข้า02อ่ะ
ได้แล้วครับได้แล้ว
โอ้ค่ะค่ะพี่ดีเลยค่ะ เพราะว่า FC เขาจะได้หาซื้อทันเนาะเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ค่ะพี่ เพราะว่า FC ทำหากันเยอะมากค่ะ <laughs> แอดก็รอคอยเหมือนกันค่ะ
เอารอบนี้จัดนะอย่าบอกไม่จัดนะ
ค่ะค่ะรอบนี้จะจัดเลยค่ะ ไม่พลาดแน่ค่ะ
จัดเยอะตัวละ3
อืม
บาท5 บาท
อ๋อตามกำลังที่มีเนาะพี่เนาะ
3 บาท5 บาทใหญ่
ค่ะ ไอ้เลขสูตรก็นำเสนอไปแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ก็จะมานำเสนอเลขลับหลุดมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็เลขซอง VIP
ค่ะแล้วก็หวยซอง VIP ก็ลงในคลิปเดียวกันเลยเนาะ
ครับลงคลิปเดียวกัน
ค่ะค่ะ
ซอง VIP เป็นชุดใหม่นะชุด รอบที่แล้ว มันหลุดเข้า2 งวดแล้วใช่ไหม
อ๋อค่ะค่ะรอบที่แล้วหลุดค่ะ
แล้วหลุด2 งวด
ค่ะ
รอบนี้แก้ตัวใหม่ไปเอาเจ้าใหม่มานะครับ
อ๋อจากที่ใหม่มาเนาะ
ครับเจ้าใหม่มา
ค่ะ
เจ้าใหม่เหมือน สถิติที่ส่งให้ ออกก็ขึ้นหน้าจอ
อ๋อ
สถิติ งวดที่แล้ว ให้ FC ดูด้วยก็ได้นะครับ
ค่ะ อ๋องวดที่แล้วที่ให้9196แล้วก็02ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่งวดที่แล้ว
ค่ะ
เอาเลยเนาะ
ค่ะแอดพร้อมแล้วค่ะ
ต้องรอช้าเจ็บคอต้องพูดเยอะ
ค่ะไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอเนาะพี่เนาะ
<laughs> เอางวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2565
ค่ะ
บน วิ่งที่5
บนอันนี้คือเลขลับหลุดมาก่อนเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลขซอง
โอ้อันนี้หวยซองก่อนบอกพี่
ใช่
อ๋อ
ซอง VIP ชุดใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวแอดจะจดอีก ข้างหนึ่งก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเขียนใหม่ค่ะอันนี้หวยซอง VIP เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่
ซอง VIP ชุดใหม่
หวยซอง VIP
เดือนที่5บน
IP ชุดใหม่เนาะเขียนว่า
วิ่ง 5 ตัวเดียว
ค่ะเขียนว่าชุดใหม่ วิ่งบนนะคะโอ้ยเดี๋ยวเขียนเงาะ16 ก่อนค่ะ
บน ตัวเดียว
16 มิยอ 65วิ่งบน
5ตัวเดียวเม็ดเดียว
5 ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะสำหรับ FC ที่ชอบสายวิ่งนะคะ ค่ะได้แล้วค่ะ
คู่2 5 9
3ตัว259นะคะ
ก็อีกชุดหนึ่ง5 9 2
592ก็ตัวกลับกันเนาะพี่เนาะ
กลับกันกลับกัน
259กับ592นะคะ
ใช่3ตัวตรงนะครับ
ค่ะ
ก็จะวินอยู่ในนี้แหละ
อ๋อ
เอาล่าง ฟันหนึ่ง
ล่างฟันหนึ่ง ล่าง
13 เม็ดเดียว
หนึ่ง จับคู่13เม็ดเดียวนะคะ
ไปกลับด้วยนะ ให้ไม่ไปกลับ
1 3
แต่
3 1
เลขที่ไม่สวยเลขที่ออกยากแหละมันชอบมา
ค่ะ
หมดแล้วครับจบแล้วม้วนนี้
อ๋อ
ต่อไป
ค่ะค่ะ
เป็นรับเฉพาะ รับเฉพาะรับเฉพาะล่างนะ
อ๋อเดี๋ยวแอดจะทวนอีกรอบก่อนนะคะพี่ ค่ะหวยซอง VIP ชุดมาใหม่ล่าสุดนะคะงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นะคะวิ่งบนฟัน 5 เม็ดเดียวนะคะแล้วก็จับคู่ 3 ตัวบนมี 259 592 นะคะ แล้วก็วิ่งล่างฟัน 1 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ได้มี 1331 เม็ดเดียวเน้นๆนะคะ แล้วก็ 2 ตัวบนก็ต้องตัดเอานะคะพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วแต่ครับ FC คนไหนชอบ
อ๋อ
ตัดสองตัวก็ตัด
ค่ะค่ะก็ให้
ส่วน มากตามประวัติก็จะมาสามตัวตรงเลย
อ๋อเคยมา3ตัวตรงมาแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่สามตัวตรง
ค่ะค่ะเดี๋ยวแอด
ใครชอบตัดสองหาตัดเล่นก็ได้ใครมีทุนเยอะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้อง
เอาต่อไปครับสุดท้ายท้ายสุด
ค่ะเดี๋ยว
นี่ รับเฉพาะล่าง
เลขลับวงในหลุดมาเนาะอันนี้
ชื่อเขาชื่อเขาเลยรับเฉพาะล่าง
ค่ะเฉพาะล่างนะคะ
ใช่ 1,500ล่าง
ฟัน5ล่าง เม็ดเดียวนะคะ
ใช่ อันนี้คนละเจ้านะครับ FC
ฟัน
พิจารณาใส่ตองให้ดี
5 ล่าง
จับคู่ 05 ตัวเดียว
จับคู่ 05เม็ดเดียวนะคะ
ไปไม่กลับก็ตับแตกถ้าใครชนเลขดับเลขไม่มาก็
0550 เนาะ
พี่น้องก็พิจารณาเอาลงทุนน้อยนะครับ กองสลากไม่มีเลขดับ
ใช่เนาะพี่เนาะมันมีสิทธิ์มาได้เนาะ
ใช่
อันนี้
แล้วก็ท้ายสุดสุดท้าย
ค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะพี่อันนี้คือ เลข0550คือเลขลับหลุดมาของงวดที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋องวดที่ให้02ใช่ไหมคะพี่
ใช่ดูที่งวดนี้จะเดินต่อไหม
โอ้ ค่ะงวดนี้ให้ล่างเม็ดเดียวเนาะโอ้ยสาธุขอให้ปังๆเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่สาธุสาธุ
แอด ค่ะแอดก็อยากจะโชคดีค่ะ
แล้วก็ท้ายสุดท้ายสุดสุดท้าย
ค่ะ
FC คนไหนที่มีโชคมีลาภขอฝาก สนับสนุนเซียนหน่อยนะ
ค่ะ
เซียนก็มีอาหารเสริม บำรุงสายตา คนที่สายตาพร่ามัวสายตา เป็นตาไอตาต้อเนื้อต้อลมต้อกระจก อะไรก็สามารถ ใช้อาหารเสริมชุดนี้ได้นะครับ
อ๋อค่ะพี่
ก็ จะใช้รักษาความดันโลหิตสูง ความดันต่ำ เบาหวาน แล้วก็ปวดขาปวดเอว ปวดแข้งได้หมดในยาชุดเดียวกันในอาหารเสริมชุดเดียวกัน
ค่ะชุดเท่าไหร่เนาะค่ะ
ใครที่ อ๋อกระปุกนึงก็390 บาทครับ
อ๋อค่ะ
ใครมีปัญหาก็ โทรมาปรึกษาได้หลังไมค์
ค่ะพี่
ก็ใครอยากหน้าสวยหน้าเด้ง หน้าใส กระชากวัย 40 50 ให้เหลือ 20 ปีก็ มีเหมือนกัน
อ๋อ <laughs>
โทรมาปรึกษาได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ตามเบอร์ ละอองขึ้นหน้าจอให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เบอร์ยังอยู่อยู่ใช่ไหม
เบอร์ยังอยู่ค่ะ 0986311500นะคะ
098 63115 0ครับ โอเค ถูกต้อง
ค่ะค่ะ
ก็สุดท้ายก็ ขอให้พี่น้อง FC ทางช่องละออง channel
ค่ะ
มีโชค มีลาภ แล้วก็มีเงินเต็มกระเป๋าทุกทุกคน ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ละออง channel ด้วยนะครับ ขอ
ค่ะ
แค่พี่น้องคนละแชร์ช่วยกันแชร์ไป
อืม
โอเค ท้ายสุดก็ขอให้รวยๆปังๆนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสาธุค่ะแอดก็ขอบคุณเซียนมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ช่องละออง Channel นะคะงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะ
ครับผมสาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณพี่มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ